เผ็ด
อยู่ใส่เผ็ด
ฮะ
อิหยังเผ็ด
นี่น่ะ
ฮอดก็บ่เผ็ด
น้ำนัวลงกันเด้อ
เฮากินเหล้าบ่ได้เฮาก็ต้องกินอย่างนี้แทนนะคะ
เอาเน็ตกูบ่มีบ่
เฟรมกันรอยผู้ใดแพ้
ฮะ
เฟรมกันรอย
จักแล้ว เฟรม
จาก
มึงได้สดบ่
เออ เห็นมึงคักๆ
แม่
<laughs>
มึงหามีเด้อ
อิหยัง
กูแห้งเผ็ด
เผ็ดหยัง กูยังบ่เผ็ดเลย
ปิดเปิดเครื่องใหม่ โทรศัพท์ตาย
เอานี่ปลาลงแล้วนี่
เออเอาลงเลยป่า อันนี้เขาเอาจุ่มเอา
เออ
กูกินแน่ใส่
เอานี่ดิ กองอันเนี้ยอยู่นี่
กูซีมเบิ่ง
กูศูนย์นะบัดนี้ ไปได้แล้วบัดนี้ แล้วบุญร้อนผู้ใดแล้วบัดนี้
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง10คนเลยนะคะมามาจ้ากินแซ่บๆยั่วๆสวัสดีพี่สาวคนสวยจากอำเภอโลนกกระทานะคะ มาเด้อเดี๋ยวว่ากินบ่เอิญ
ของเธอนี่
ในวันที่กินเหล้าไม่ได้นะคะเราต้องกินอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาบ่สามารถจะกินเหล้าได้นะคะตอนนี้ขอเวลาอีก3วัน
บางเฮียเบียร์มันแอบไล่ลูกให้กูมันแอบไปซองลูกกู
เฮียเบียร์ทางไหน
มันลอย
อ๋อ มึงพอดมา
อืม
สวัสดีน้องต๊อกนะคะ
ซื้อเลขท่านบัวตอน
บ่าย3 โมงโอ้บ่าย2 โมง
ซื้อ85นะ
แพ้ผู้ชายว่ากินเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บอยู่เด้เบิ่งหุ่นโลด
บอกพี่กันแน่ว่าอยู่ไสร้านอยู่ไส
เพชรลำพู เสนางคณิคม
<laughs> รู้แล้วตามมานะคะ เอ้ยแม่ถามมันกินอยู่ใจ
ว่า
ถามแน่เออบอกแน่
เสนางคณิคมค่ะอำเภอเสนาง มันหน้าไฮใหญ่ ทุกแบบว่า
สุกแล้ว แค่กูเอาเนี่ยตักดีๆก่อนเด้อ
เอาไม่ใส่ละสิน หาย
เอานี่แพ่นี่กลมๆนี่
ใช่ปะ
เอานี่นึง
แอบซิม
พี่นี่อันนึงนี่
คลึกคลึก
อุ้ยอันมันหมูกูสุกแล้วเนี่ย เอาคือสิโลกจีแท้สี่กันบ่ครับผู้ใดน้อ
ถามสี่กูบอก
เออ
เอา
เอาแม่แพ้รับแขก สี่อยู่จ้า350
ตะนายเถอะ
มาเด้อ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 
มึงเขาเจ้าแน่มึงอี <laughs> คนแน่มึงเอา
<laughs> หนูบอกเลยซื้อๆเด้อพ่อ350หมายถึงว่าค่าหมูกระทะ ค่าแจ่วฮ้อน อย่าเข้าใจผิดกันเด้อพี่น้องน้องแพรคือทรงสิเผ็ดแท้ เผ็ดที่สุดอยากจะบอกเลยว่าแจ่วเพิ่นนี่เผ็ดแฮงอีหลีพี่น้องเบิ่งติล่ะสีแดงจึ้งเคืองอยู่
เพชรแห้ง เพชรได้ใจดีเจียวเรา
เผ็ดคักเผ็ดแน่
เอาน้ำรองลงกันเด้อ
เมียไอ้อัน จือจนตายใครทำกูเจ็บเมียไอ้แม่น่ะเนาะ
จักแล้วอีหนิงบอก
แม่นบ่แม่นหนิงบ่ยายจำบ่ได้ ยายจำเฟซชื่ออันนี้บ่ได้ แล้วบุญร้อนนะคะต้องการใช้บริการนะคะผู้ใดสนใจทักเฟซได้นะคะแล้วบุญหลอนนะคะชื่อเฟซ กระเทยเอ้ยเอาไปรุ่มสีแน่พี่น้อง คือมาถามสีคักแท้ แมนค่ะ เมียเจอ๋อ
เอาหมองไหนเขาบอกให้งบเหล็กก่อน
บ่จากอีใหม่เนี่ยงบบ่ น้องโซฮันมากิน อันแจ่วฮ้อนกับยายอร่อยมากเลย โซฮอตงบเลขหรอบ่
อืมเท่านี้เท่านี้ได้แล้วเท่านี้แล้ว
อ๋อ
8558กับอีหยังก็มี มึงซื้อไหม เลขรถ
75เลขรถ7588
ซื้อ88บ่
น้องอุ้ยนะคะสวัสดีค่ะเห็นหน้าไอ้ท็อปกินบ่ลงล่ะมีแต่อยากสีอุ้ยโรคจิตเป็นอย่างบ่ได้ก็เป็นคนโรคจิตจังซี่มีก็บ่เข้าใจเลยอ่ะ <laughs> ยั่วน้ำลายแตกนะคะส่วนจะเห็นหน้ามีกรอบแห้งจะยั่วแห้ง ถ้าใครเห็นแล้วอยากมีแต่คนอยากเย็ดน่ะไม่เข้าใจเลย ทองเป็นทอง มันสิออก89เข้าว่าเลขนั้น
เอา
สิมาเอา89อีหยังล่ะเป็นบ้าเด้อ บ่ได้ซื้อ มันสิออก 44ตัว
อ๋อ
มันจะออก88
เออมันจะออก88มาเด้อนัดมีกรอบกับแค่ สิพาไปเย็ดโอ้ยอีห่านัด งงมากสีรอสีคัก
กินน้ำมามาจ้า บ่าวเต๋าจากยโสธรนะคะ มีกรอบจะซื้ออย่างก็ซื้อมีกรอบ
ออก7557แน่นอนมี เนาะ
มันมักออกตัว
อีมีมึงก็ทายตอนคือจังกูสิให้
มันมักออกโอ้ยงงโรคจิตมีกรอบบ่เข้าใจเลย ตอนนี้มีกรอบกำลังจะ ถ่ายทอดสดนะคะโชว์กินค่ะ
อืม
งานโชว์กินนะคะ โชว์ยั่วอร่อยนะคะ กินให้อิ่มไปเลยค่ะ กินให้ท้องแตกไปเลยค่ะ ใส่ออน จิ้มแจ่วสด แค่มันก็เอาป่าเนี่ย
เอา มา ตักลง เออมึงกินเถอะ กูพักก่อนกูห่อน
เห็นบอกเขาเริ่มกัดเตือนคือบวมเขาใช่ไหม แค่อวบบ่ได้บวมฉันอวบซื่อๆ เจ้ากินอยู่ไส อยู่เสนางคณิคม พอดีมาซื้ออันอาหารเม็ดให้ลูกแล้วก็มาเข้าเซเว่นก็เลยแวะมารับประทานข้าวซะก่อน จนจะกลับบ้าน
เผ็ดจนไห้เรือสิ
เผ็ดจนไห้ ปีหน้า XXL เปล่าไม่ปีหน้านั้นยายจะไซส์ S คอยดู กินวันนี้ก็จะลดหุ่นแล้ว
โอ้
จะมาไซส์ XXL อะไรล่ะโซฮอต อย่ามาพูดให้แม่นะ อยากปะทะเหล่าขาวเด้มาหาในเด้อ ยินดีต้อนรับอยู่เด้อมา
เอออีเมียมึงสิลวกกูอยู่
หาในเด้อ
ลวกน้ำเด้อ
ขี่รถ10 ล้อไปลำ <laughs> คือสิบอกคักแท้ เอาอีนี่คือสิเปิดแฟลชตะเวนคักแท้บัดนี้
มันมืด
เอา คือสิถามแปลกคักแท้ก็สิมีตัวเนาะฉันเป็นผู้หญิงเบิ่งแหน่พี่น้องผู้ชายถามว่าเจ้ามีอันนั้นบ่เพิ่นว่า
อีหยัง อีหยัง
หืม อยากเปกแมลงเปกบ่ได้ ให้แขนยุบซะก่อนนี่เห็นบ่นี่แขนบ่ทันได้ยุบอยู่นี่
ผู้ใดล่ะ
อีนัด
มันบ่ได้ขึ้นเวรบ่คะ อ๋อมันออกเวร 4 โมง
ออกเว้น4 โมงแลง ผู้ใดสนใจ inbox ทักแชทได้นะคะ ซื้อเฟซแล้วบุญหลอนนะคะ ตอนนี้เพื่อนพร้อมจะใส่บริการแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจทักแชท inbox ได้เลยค่ะ
เผ็ดจนว่าไห้
พัชริน
แบบอย่างเผ็ดเลย
สวัสดีพี่ดำค่ะ พี่เยานะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ามามาอยู่ๆแซ่บๆน้ำกันนะคะ
เผ็ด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 
ให้บนถือที่สอง
เอามึงคือบ่ซื้อสั่น เอา เฮ็ดจั่งใดบาด
สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อจ้าแซ่บๆ ใส่ออน
ซื้อเลขก่อนเด้อ เอา57มึงบาทเท่าไหร่อีมีเต็มบ่มึงได้อันนี้บาทละ20ว่าซั่นโอ้โหนี่
จาก จักละ กูซื้อน้ำอีใหม่อะ คืออวบอันแท้มี อุ๊ยหนูอวบระยะสุดท้ายหนูบวมยา หนูบวมเหล้า หนูจะเศร้ากินเหล้าแล้วมันอ้วนแห้ง
1221
จะลดหุ่นแล้วบัดนี้ แต่ว่าเขาจะว่าหุ่นนี่น่ารักดีเด้มีแต่คนมัก
บาทละ20 <coughs> บาทละ20ว่าซั่น
เออแม่มันหล่อ มันก็เฮงบาทละเจ้าหาก็ยังจืดเจ็ดเก่า
มันก็สิ25
รัก เลือกอันเนาะ
ไลฟ์สดกูตายอีกแล้วกูยอม กูยอม
อุ๊ย ขอแสดงอัน ขอบอกในราคานิดนึง อันแบบว่ามีกรอบบ่แม่นกระเทยมีกรอบบ่แม่นผู้หญิงนะคะเป็นผู้ชายแท้ครับ ผู้ชายแท้ครับแค่แต่งตัวคือผู้หญิงซื่อๆครับ สุดแบบยั่วเย่แบบหุ่นน้อย แบบไซส์ S เลขจะบ่ออกอีหยังหัวเก่าบ่ได้ซื้อเด้อ
ผู้ใดล่ะว่า
เขาเจ้าว่า ลืมพอลืม กินมันหมูอีกก่อนเพิ่มความอ้วน มาเด้อพอมากินหมูกระทะแซ่บๆ
เผ็ด
มาเด้อแม่แอนมากินอันแจ่วฮ้อน แซ่บแซ่บ
แม่แอมบอก
ยายแอน
บอกว่าไม่ได้แอม
จ้า พ่อว่า กินกินกินพ่อไปอาบน้ำก่อนพ่อไปสีข้าวห้องก็มาโอเคค่ะ
เอา
โอ้ยอิ่ม
อะ
อิ่มเฮ้ย
อิ่มบ่
กูเหยียบอิ่ม
กูยังบ่อิ่ม กูฆ่าเผ็ด
กูแหงบ่ใส่หอดแจ่วกูเผ็ด
บ่
แบบ
พ่อมึงกินได้
มันกูเผ็ดเนาะ นี่ส่วนกูเอาห่อนบ่ดีก็บ่เอาเกียมมาใส่
ใส่อีกก็ได้ตัวหนังมันเป็นไง แจ่วแบบย่างเผ็ด
ใช่นี่ก็เผ็ดเลย
ฮะ
อันนี้ก็เผ็ด ลืมบอกเขาจะว่าบ่เอาเผ็ด
ว่า เขาเจ้าเฮ็ดแจ่วรสนี้นี่ ให้ถูกไหมให้ถูกไหมอ่ะ
ไปก่อนนะคะ อิ่มแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ